ถวายพระบารมีและการสรรเสริญแด่พระเจ้าค่ะ เราร่วมใจกันอธิษฐาน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระบิดา พระองค์ทรงเป็นองค์อัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์พระบิดาเจ้า ในทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์สอนเราให้เราได้รู้จักถึงความรัก ความเมตตา ความอภัยพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นจะได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อเรานั้นจะได้เปี่ยมด้วยความชอบธรรม และทุกๆคนพี่น้องของเราก็จะเปี่ยมด้วยความชอบธรรม เพื่อโลกของเราใบนี้จะได้มีสันติสุขที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้า ลูกเชื่อว่าสันติสุขของพระองค์นั้นจะเป็นสันติสุขที่เปี่ยมล้นพระบิดาเจ้า เพื่อคนเราของพี่น้องของเราทุกๆคนนั้น เขาจะได้รับการชอบธรรมที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้า และจิตใจของเขานั้นก็จะได้สูงขึ้นพระบิดาเจ้า โลกของเรานั้นจะอยู่กันด้วยสันติสุข โลกของเรานั้นจะอยู่กันด้วยความรักความ